สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามเช่นเดิมนะคะ ทุกๆการ support การกดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์นะคะ แล้วก็ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็ Renew สมาชิกนะคะ ขอบคุณทุกทุกๆอย่างทุกๆช่องทางเลยนะคะ วันนี้มากับ Pick a Card นะคะ สามกองให้เลือก เรามาดูซิว่า ใครที่อยู่ไกลจากคุณนะคะ แต่หัวใจอยู่ที่คุณนะคะ เรามาดูกันค่ะ กับ สาม Oracle Card นะคะ ทำสมาธิค่ะ เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเราไปดูกองที่หนึ่งกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่หนึ่งนะคะ เรามาดูว่าใครที่อยู่ไกลจากคุณนะคะ แต่หัวใจอยู่ที่คุณ เรามาดูกันนะคะ อันดับแรกเลยขอ Oracle Card ก่อนนะคะ สำหรับนี้นะคะ ขอสักสองใบค่ะ ขอพลังงานคนกองที่หนึ่งนะคะ ใครอยู่ไกลจากคุณแต่หัวใจอยู่ที่คุณคะ ขออีกหนึ่งใบ ใครอยู่ไกลจากคุณแต่หัวใจอยู่ที่คุณนะคะ คนนี้นะคะ คุณอาจจะรู้จักกับเขา อืม เขามาจากที่ไกลจากคุณนะคะ มาจากที่ธรรมชาติ มาจากที่ที่สวยงาม คือเขาอาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้ หรือว่าเป็นคนไกล หรือว่าคุณเดินทางไปต่างประเทศแล้วคุณได้พบเจอกับเขาคนนี้ คุณกับเขามีความแตกต่างกันนะคะ เขาเป็นคนที่มีความคิด เป็นคนที่ชอบธรรมชาติ ชอบอยู่กับธรรมชาติ หรือว่าเป็นคนที่ชอบอาจจะมีบ้านอะไรแบบนี้ค่ะ อยู่ติดแม่น้ำติดเลคอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวในเรื่องของภูเขาแม่น้ำมีสวนนะคะ ชอบอะไรที่เกี่ยวกับธรรมชาติ เกี่ยวกับภูเขาทะเล หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนานะคะ การพัฒนาการเรื่องของแรงดึงดูดหรือว่าจักรวาลแบบนี้นะคะ ความคิดเขามีความคิดที่มุมมองที่แตกต่างนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เป็นคนที่ชอบอะไรท้าทายหรือว่าอะไรใหม่ๆกับตัวเองนะคะ มีทั้งความเป็นคนที่เก่งมีความสามารถ แล้วก็มีทั้งเป็นคนที่ดูมีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็สงบนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซินะคะ คนคนนี้หมายเลขห้า เขาอาจจะเกิดวันที่ห้าเดือนห้านะคะ ขอพลังงานของไพ่ค่ะว่าใครอยู่ไกลจากคุณแต่หัวใจอยู่ที่คุณคะ คนกองที่หนึ่ง สี่ไม้เท้า คนนี้นะคะ เป็นคนที่ จะมาแต่งงานกับคุณนะคะ เป็นคนที่จะมาแต่งงานกับคุณ เป็นคนที่คุณกับเขา เขาเรียกว่าเป็นคู่ชีวิตเลยทีเดียวคนกองที่หนึ่งนะคะ คู่ชีวิตของคุณ แล้วก็ การแต่งงานจะเกิดขึ้นกับเขาคนนี้นะคะ โดยที่เขามีความเป็นผู้นำ มีเป็นคนที่รับผิดชอบ เป็นคนที่มีความเก่งนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัวหรือว่าการทำงานมีเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่ดูแลแล้วก็รักครอบครัวเป็นด้วยนะคะ สี่ไม้เท้านะคะ ใครที่อยู่ไกลจากคุณ แต่หัวใจอยู่ที่คุณ Queen of Pentacles ค่ะ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ เป็นธาตุดินนะคะ ก็ได้นะคะ ธาตุลมก็ได้ แล้วก็ธาตุไฟได้นะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่ดูมีความอุดมสมบูรณ์กับตัวเองค่ะนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ รู้จักทำงาน รู้จักเก็บเงิน มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานและก็การเงิน อาจจะไม่ได้เป็นระดับผู้นำขนาดนั้นนะคะ แต่เขาก็รู้จักทำงาน รู้จักสร้างเนื้อสร้างตัว อดทนแล้วก็เข้มแข็งนะคะ หรือเขาคนนี้เป็นคนที่ เขาเรียกว่า มีเสน่ห์มากๆนะคะ และก็อาจจะเป็นคนร่ำรวยนะคะ บางท่านได้พบเจอคนที่ร่ำรวยกว่านะคะ เข้ามาในความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ธาตุลมแล้วก็ธาตุ ธาตุลม ธาตุดิน ธาตุไฟ นะคะ ออกมาสามธาตุ ด้วยความที่เขาหรือเธอคนนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ดูเซ็กซี่มากๆเลยนะคะ ดูเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำขึ้นไประดับผู้นำอาจจะเป็นข้าราชการตำรวจหรือว่าทหารอะไรแบบนี้ หรือว่าองค์กรระดับผู้นำบริวารนะคะ หรือว่าเป็นนักพัฒนานะ นักพัฒนาระดับสังคมของเขาหรือว่าระดับโลกหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติแบบนี้นะคะ เขามีพลังพิเศษในตัวเองนะคะ ชอบธรรมชาติชอบอยู่กับอะไรที่มัน มันเป็นความคิดที่สุดโต่งนะคะ บางทีก็สุดโต่งไปเลยนะคะ แล้วก็มีเหตุผลมากๆ ดูดุมากแล้วก็จริงจังมากๆค่ะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์การแต่งตัวที่ดีแล้วก็โดดเด่นนะคะ เขาอาจจะชอบแต่งตัวดูสะอาดสะอ้านนะคะ ดูเป็นคนที่เนียบๆในเรื่องของการแต่งตัวนะคะ บางทีอาจจะดูว่า เอ๊ะ คนนี้ใช่หรือไม่ใช่นะคะ อะไรแบบนี้นะคะ ด้วยความที่เนียบนั่นเองนะคะ ถ้าคุณเจอเขานะคะ คุณอาจจะได้คุยกันเรื่องของการแต่งงาน หรือว่าได้คุยเรื่องของอนาคตด้วยกันกับเขาคนนี้ เพราะว่าเขาจะมีเรื่องของการเกริ่นๆในเรื่องของอนาคตนะคะ หรือว่าพูดคุยในเรื่องของอนาคต คนกองที่หนึ่งบางท่านคุณได้พบเจอกับเขาคนนี้แล้วนะคะ เขาคนนี้อยู่ไกลจากคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ผ่านอุปสรรคเรื่องราวอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมายเลยในชีวิตของเขานะคะ ผ่านร้อนผ่านหนาวมานะคะ หรือว่าเป็นคนที่คุณและเขา เคยมีช่วงเวลาแห่งความสุขเคยเดทกันแล้วด้วย หรือว่าอาจจะห่างกันไป หรือว่ามีอะไรที่แบบ เป็นประเด็นการถกเถียงกันนะคะ งอนๆนิ่งๆกันอยู่หรือเปล่า คนกองที่หนึ่งมันก็เลยเป็นพลังงานของของความรู้สึกของหัวใจเขาอยู่ที่คุณนะคะ เขายังคงอยากที่จะได้คุยหรือว่าได้สานความสัมพันธ์กับคุณต่อนะคะ ยังคงเป็นคุณยังคงเป็นที่หนึ่ง แล้วก็เป็นคนที่อยู่ในหัวใจของเขานะคะ คุณเป็นคนที่เขารู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วรู้สึกมีความสุขอยากแต่งงานสร้างครอบครัวด้วยนะคะ อยากที่จะมีชีวิตคู่กับคุณ แต่บางอย่างมันอาจจะมันอาจจะยังไม่ถึงเวลาหรือเปล่านะคะ เพราะความห่างไกล เพราะว่าอะไรที่มันยังไม่ลงตัวหรือเปล่า คนกองที่หนึ่งมันทำให้รู้สึกว่าหัวใจเขาอยู่ที่คุณนะ ถึงแม้จะอยู่ไกลกันก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้น จงมั่นใจในตัวเองนะคะ จงมั่นใจในตัวเอง จงมั่นใจกับสิ่งที่ที่ที่ได้เจอมานะคะ ว่าถ้าเขาพูดอะไรบางอย่างนะคะ ถ้าเขาสื่ออะไรบางอย่างแล้วก็ไม่ได้พูดพร่ำเพรื่อหรือพูดอะไรเป็นเหตุเป็นผลมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ ก็ต้องค่อยๆใจเย็นๆกับเขาไปก่อน เพราะว่าด้วยไลฟ์สไตล์ของเขาดูนิ่งมากๆเลยนะคะ นิ่งมากๆ แล้วก็เก็บอารมณ์ของตัวเองได้ดี มีเหตุและผลนะคะ มีความดื้อ มีความเป็นเหตุผล ซึ่ง เหตุผลแบบต้องคิดมาเป็นเหตุเป็นผล ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณจะทะเลาะกับเขาหรือว่าเถียงกับเขา คุณอาจจะชนะเขาไม่ได้นะคะ ซึ่งเขาก็จะดูเนียนๆไปนะคะ คุยแบบเรื่อยๆ หรือว่าเข้าหาคุณแบบเนียนๆไปแบบการทะเลาะกัน เอ๊ะ มันไม่เกิดอะไรขึ้นเลยหรอ อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นดูคุณและเขาดูเป็นคู่กัดกันด้วยนะคะ สำหรับพลังงานคนกองที่หนึ่งค่ะ หัวใจเขาอยู่ที่คุณนะคะ แต่ด้วยอะไรบางอย่างที่เก็บไว้ในใจนะคะ ไม่ได้บอกหรือเปล่า หรือว่าพูดกับคุณแต่ว่าไม่ได้พูดบ่อยว่าเออชอบหรือว่ารู้สึกอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะดูนิ่งๆ ต่างคนต่างนิ่งเลยคนกองที่หนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวอาจจะได้คุยกันได้เคลียร์กันนะคะ แต่ทางนี้ทางนั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณด้วยว่าจะยังไงต่อไปในความสัมพันธ์นะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนคนกองที่สองนะคะ ภาพที่สองนะคะ ใครที่อยู่ไกลจากคุณ แต่หัวใจอยู่ใกล้คุณนะคะ เรามาดูกันนะคะ พลังงานคนกองที่สองเรามาดูค่ะ ขอ Oracle Card ก่อนเลยนะคะ สองใบ ใครอยู่ไกลจากคุณแต่หัวใจอยู่ที่คุณคะ คนกองที่สอง สองใบค่ะ ทำไมนะคะ ได้สองใบนะ โอเคนะคะ พลังงานออกมาใบแรกเหมือนกับคนกองที่หนึ่งเลยนะคะ หมายเลขหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ใครที่อยู่ไกลจากคนที่สอง แต่หัวใจอยู่ที่ คนกองที่สองคะ Temperance นะคะ King of Pentacles ค่ะ ใครอยู่ไกลจากคุณแต่หัวใจอยู่ที่คุณนะคะ ขออีกหนึ่งใบ คนคนนี้คุณและเขานะคะ มีความในเรื่องของมันห่างๆ นิ่งๆกันไปแล้วนะคะ อาจจะนานแล้วเป็นปีปีกว่าแล้วนะคะ คือด้วยความที่ว่าคุณกับเขาอาจจะถอยห่างไปนะคะ คนละก้าวนะคะ ต่างคนต่างถอย ต่างคนต่างนิ่ง หรือว่ามีประเด็นกันนะคะ หรือว่าเอ่อมีอะไรที่ไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น หรือเขาทำให้คุณรู้สึกไม่เข้าใจในตัวตนของเขาบางอย่างนะคะ หรือว่ามีประเด็นอะไรบางอย่างต่อกัน ด้วยความแตกต่างระหว่างคุณทั้งสองคนค่ะนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ด้วยไลฟ์สไตล์เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากนะคะ แล้วก็นิ่งมากๆ แล้วก็เป็นคนที่ทำงานเก่ง รู้จักทำงาน รู้จักเก็บเงิน มีการมีหัวการค้าการตลาดนะคะ อาจจะเป็นหนุ่มธุรกิจ สาวธุรกิจแบบนี้นะคะ เป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวย หรือว่าฐานะคุณวุฒิวัยยุที่สูงกันกว่ากับคุณนะคะ สูงกว่า หรือเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์นะคะ มีหน้าที่การงาน เอ่อ ที่ดี หน้าที่การงานทุกอย่างเพียบพร้อมนะคะ ถึงไม่ได้ร่ำรวยมั่งคั่งขนาดนั้น ก็รู้จักทำงาน รู้จักเก็บเงิน รู้จักประหยัดประหยัดนะคะ ดูดื้อแล้วก็ดื้อเงียบนะคะ คนคนนี้ดื้อดื้อเงียบ แล้วก็เป็นคนที่แบบดูนิ่งๆเหลือเกินนะคะ ชอบอยู่กับธรรมชาติ มีเพื่อนฝูงเยอะ มีสังคมนะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีหน้ามีตานะคะ หรือว่าเป็นคนที่ไม่ขาดเรื่องของความสุข เขาสามารถที่ที่จะอยู่คนเดียวได้นะคะ มีสัตว์เลี้ยงอยู่ธรรมชาติ เป็นคนที่บางทีก็ดูเก็บตัวนะคะ ดูเก็บเนื้อเก็บตัว ดูเป็นคนที่มี เอ่อ คือเขาเป็นคนที่มีความสุขกับตัวเองนะคะ มีความสุขกับตัวเอง เหมือนดูแล้วคนคนนี้มีความสุขอยู่ตลอดเวลาเลย แล้วก็เป็นคนที่ดูรักเดียวใจเดียวนะคะ มองความสัมพันธ์แบบจับต้องได้จริงๆ แล้วก็วัตถุนิยมนะคะ วัตถุนิยม ทำอะไร อะไร ทำอะไรไม่ค่อย คือทำอะไรให้เขาเห็น หรือพูดอะไรเขาจะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ เว้นแต่ต้อง ต้องใช้เวลาจริงๆ หรือว่าต้องพิสูจน์จริงๆ ถึงจะเชื่อนะคะ คนคนนี้ดู ดูจาก เอ่อ เป็น เป็นพลังงานเขาแล้วดูเชื่อคนยากนะคะ แต่ก็เป็นคนที่ไม่เอาความรู้สึกมาเล่นๆนะคะ จะ เขาจะไม่ค่อยพูดในเรื่องของความเพ้อฝันอะไรเท่าไหร่ จะอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง รักความยุติธรรม ชอบความยุติธรรมนะคะ อาจจะเป็นคนที่เป็นประเด็นกับคุณก็ได้นะคะ อยู่ห่างกัน อยู่ไกลกัน แต่ก็เขารอคอยที่จะได้เหมือนกับพูดคุย อยากพูดคุยประนีประนอมกับคุณอยู่นะคะ ถ้าคุณกับเขามีประเด็นกันนะคะ แต่ถ้าไม่มีประเด็นกันแสดงว่าเขาก็รู้สึกว่าคือเป็นคนที่ใจร้อนนะ โมโหนะนะคะ แล้วก็อาจจะควบคุมบริวารอะไรเยอะแยะมากมาย หรือว่าธุรกิจหน้าที่การงานเขานะคะ คิดอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ หยิบจับอะไรก็รู้สึกเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยนะคะ ทำอะไรก็คือ มีหัวการค้า มีไอเดียเรื่องของการตลาดแบบนี้นะคะ ดูเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรเหมือนกันนะคะ ดูใจแข็งแล้วก็นิ่งมากๆ ดูเป็นคนที่ดื้อ ดูบางทีดูหัวโบราณนะคะ คุณอาจเขาอาจจะไม่ค่อยชอบเล่นโซเชียลหรือว่าออนไลน์ด้วยนะคะ ออกจะปลีกตัวไปอยู่กับธรรมชาติ สัตว์เลี้ยงนะคะ หรือว่าชอบแบบธรรมชาติมากๆเลยนะคะ และเหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็ได้นะคะ ณ ตอนนี้ถ้าคุณกับเขามีประเด็นหรือว่าห่างกันไปนะคะ ทำให้รู้สึกว่า ถ้ามันถึงจังหวะเวลานั้นจริงๆนะคะ คุณกับเขาอาจจะได้กลับมาคุยกันหรือว่าพูดคุยกันอีกครั้งนะคะ แล้วก็ทำในสิ่งที่มัน มันเป็นไปในทิศทางที่ถูกต้องนะคะ เหมือนกับว่าประเด็นบางอย่างมันอาจจะต้องนิ่งๆกันไปห่างๆกันไปก่อน แล้วถ้าได้กลับมามันอาจจะได้ตกลงหรือว่าได้ข้อสรุปต่างๆในเรื่องของความสัมพันธ์ว่าจะเป็นไปยังไงนะคะ หรือว่าถ้าคุณเพิ่งจะคุยๆกับเขาคนนี้นะคะ คุยๆกับเขาไปก่อน เพราะว่าเขายังต้องรอพิสูจน์อะไรอย่างเยอะแยะมากมายนะคะ และถ้ารู้จักกันออนไลน์ก็ต้องใจเย็นๆจริงๆนะคะ ใจเย็นๆจริงๆ เพราะว่าถ้าเกิดเขาเคยเสียใจและเจ็บปวดมาอดีตที่ผ่านมานะคะ ที่มันยังติดอยู่ในใจของเขา การที่เขาจะเปิดใจแน่นอนค่ะ เขาเปิดใจแต่ก็ต้องใช้เวลาจริงๆนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปในความสัมพันธ์นะคะ ก็คุยกันไปก่อน ถ้าเพิ่งคุยกัน แต่ถ้ารู้จักกันมาแล้วเป็นประเด็นกันแล้ว อาจจะได้มีการได้กลับมาพูดคุยอะไรในความสัมพันธ์กันอีกนะคะ คนนี้เขาอาจจะเกิดเดือนมกราคมนะคะ หรือว่าราศีธาตุดินนะคะ ธาตุดินธาตุน้ำได้นะคะ พลังงานคนกองที่หนึ่งค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่สามนะคะ หมายเลขห้าสิบนะคะ เรามาดูใครที่อยู่ไกลจากคุณแต่หัวใจหยุดอยู่ที่คุณนะคะ ขอ Oracle Card ก่อนเลย สองใบค่ะ ใครอยู่ไกลจากคุณแต่หัวใจอยู่ที่คุณคะ เขาคนนี้ขอสองใบคุณกับเขานะคะ มีเรื่องของความกลัวในความสัมพันธ์นะคะ เช่นอาจจะเคยเจ็บปวดเสียใจกันมาก่อนนะคะ หรือว่าคนคนนี้เป็นคนที่อายุ ห้าสิบ นะคะ ห้าสิบ ขึ้นไป หรือว่า เอ่อ คุณกับเขาห่างกันมากๆนะคะ เรื่องของอายุห่างกันเรื่องของทางไกลด้วยนะคะ อาจจะอยู่ห่างๆกัน อยู่ไกลกัน ทำให้บางสิ่งบางอย่างนะคะเขาส่งพลังงานมาให้คุณว่าอย่ากลัวอะไรไปเลยนะคะ ไม่มีอะไรต้องกังวลนะคะ ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ พลังงานคนกองที่สาม ใครอยู่ไกลจากคุณแต่หัวใจอยู่ที่คุณคะ Devil ค่ะ เจ็ดไม้เท้า สิบเหรียญ The Chariot ค่ะ The Magician ตัวตนของเขาคนนี้นะคะ เป็นคนที่ อาจจะชอบเรื่องของความเซ็กซี่นะคะ คือคุณกับเขามีช่วงเวลาแห่งความสุขด้วยกันแล้ว ความโรแมนติกนะคะ หรือว่าคุณและเขาตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรก รู้สึกมันดึงดูดกันตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอนะคะ หรือคนคนนี้ค่ะ เขาเคยมีเรื่องราวของความเสียใจเจ็บปวดในเรื่องของรักสามเศร้าที่หนักมากๆนะคะ แล้วก็อาจจะโดนแทงข้างหลังบางอย่าง แล้วก็เป็นคนที่สู้ชีวิตค่ะ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแยะมากมายนะคะ ผ่านสิ่งที่ดีลองผิดลองถูกในชีวิตมาอย่างมากมาย ผ่านการแข่งขันมาอย่างมากมายและโชคโชนนะคะ จนกระทั่งประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เป็นระดับเศรษฐีระดับผู้นำระดับผู้บริหารใหญ่ ซี อี โอ หรือว่าบริหารหลายธุรกิจนะคะ ทำอะไรหลายอย่างในชีวิตของเขานะคะ ทำงานเก่งสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเองนะคะ เป็นคนที่แบบเสพติดกับบางอย่างนะคะ เขาอาจจะชอบ เอ่อ เขาเรียกว่าลองผิดลองถูกในชีวิตนะคะ ช่วงวัยรุ่นอะไรประมาณนี้เนาะ วัยรุ่นหรือว่าแบบ มีเรื่องราวความเสียใจเจ็บปวดที่หนักมากๆนะคะ แล้วก็ผ่านการแข่งขันธุรกิจอะไรมาเยอะแยะมากมายนะคะ จนกระทั่งร่ำรวยมั่งคั่งนะคะ และก็รู้จักทำงานรู้จักเก็บเงินนะคะ หัวการค้าการตลาดแบบนี้นะคะ อาจจะชอบเดินทางค่ะ เดินทางไปตรงนู้นตรงนี้ หรือว่าทำงานที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้นะคะ เป็นคนที่ชอบความท้าทายนะคะ ความท้าทาย แล้วก็การไล่ล่านะคะ มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ บ้าอำนาจ ดูควบคุม ดูขี้หึงขี้หวงนะคะ อายุมากกว่าคุณมากๆ อย่างที่บอกค่ะ ด้วยพลังงานของ The Emperor ขึ้นมานะคะ ฉลาดเก่งมีความสามารถในเรื่องของธุรกิจเรื่องของการค้าเรื่องของการติดต่อผู้คนการพูดคุยกับผู้คนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ดูฉลาดแกมโกงฉลาด รู้ว่าจะต้องคุยกับคนนี้ยังไง รู้ว่าที่จะรู้ว่าจะเข้าหาคนนี้ยังไงนะคะ เฉลียวฉลาดไปหมดเลยนะคะ รู้เท่าทันทุกเรื่องนะคะ รู้ทุกอย่างแล้วก็เก็บรายละเอียดได้ดีมากๆ ปกปิดหรือว่าโกหกอะไรเขาคนนี้ไม่ได้นะคะ ด้วยเขาผ่านอะไรมาเยอะมากมายในชีวิตของเขานะคะ ผ่านผู้คนมาอย่างเยอะแยะมากมาย ต้องติดต่อผู้คนตรงนู้นตรงนี้ ต้องเดินทางไปตรงนู้นตรงนี้ เขาอาจจะไม่ได้ฉลาดหรือว่าเขาอาจจะไม่ได้ทันบางอย่าง แต่ด้วยความที่ว่าเขาผ่านอะไรมาเยอะเยอะแยะ มีความเป็นผู้ใหญ่สูงนะคะ อย่างที่บอกว่าอายุมากกว่าคุณมากๆ หรือว่าตอนนี้เขาห้าสิบหรือห้าสิบกว่าแล้วก็ได้นะคะ หรือคนคนนี้ถ้าไล่เลี่ยกันก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆเลย นิ่ง มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะขี้หวง ขี้หวง ขี้หึงนะคะ ชอบให้คนรักอยู่ภายใต้อำนาจของตัวเองนะคะ พูดตรงๆ แสดงออกตรงๆ แสดงออกแข็งๆนะคะ อาจจะดูไม่ค่อยโรแมนติก แต่ก็มีไลฟ์สไตล์ของความโรแมนติก อาจจะเป็นพ่อม่าย แม่ม่าย มีลูกติด หนึ่งคนหรือว่าสองคนก็ได้นะคะ หรือว่า คุณกับเขาอาจจะเคยเจอกันแล้ว มีช่วงเวลาโรแมนติกกันแล้ว แล้วก็อาจจะเคยคุยเรื่องของแพลนอนาคตกันไว้คร่าวๆบางอย่างนะคะ หรือว่าเขาแบบอาจจะพูดว่าเขาอยากที่จะแต่งงานมีลูกกับคุณ สร้างครอบครัวกับคุณ หรือว่าคุณคือคนที่ใช่ของเขานะคะ และคนคนนี้นะคะ มีพลังอำนาจในตัวเองนะคะ เขามีพลังอำนาจตัวเอง เขา เขามีความเป็นผู้ใหญ่สูง ด้วยความเป็นผู้ใหญ่ด้วยบริวาร ด้วยครอบครัวที่ต้องดูแลที่ต้องจัดการ ยิ่งโตก็ยิ่งมีความนิ่ง สงบนิ่งอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนดูบ้าอำนาจนะคะ มีความใจร้อน แล้วก็ดูสงบนะคะ ดูสงบ ดูบางทีดูพูดเยอะก็พูดเยอะ บางทีดูไม่พูดก็ดูไม่พูดนะคะ แบบนี้นะคะ อบอุ่น friendly ดูดี มีเสน่ห์ ดูจิตใจดีนะคะ ดูเท่ แล้วก็ดูถูกสเปคนะคะ คนกองที่สามมากๆเลยนะคะ คนคนนี้คุณอาจจะเพิ่งเจอเขา หรือว่าเจอเขามาสักพักสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็อยู่ไกลกันนะคะ เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคนคนนี้แตกต่างจากคนอื่นเหลือเกินนะคะ แตกต่างกันมากๆ หรือว่าเขารู้สึกว่าทำให้คุณรู้สึกมีพลังดีๆ หรือว่ามีความทรงจำที่ดีนะคะ ด้วยความขึ้นเป็น The Emperor จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่นะคะ จักรพรรดิที่มีความสงบความเงียบในตัวเอง แต่ก็ยังมีไฟเรื่องของการทำงานอยู่ หรือว่าเป็นคนที่ยังคงต้องบริหารการจัดการอะไรอยู่แบบนี้ หรือว่าเป็นคนที่บางทีเขาก็ดูเก็บอารมณ์บางอย่างอยู่ในใจ คิดเก็บอารมณ์บางสิ่งบางอย่างไว้ไม่บอกใครนะคะ บางทีเขารู้สึกว่าคนอื่นอาจจะเข้าใจ แต่บางทีคนอื่นอาจจะไม่เข้าใจแบบนี้นะคะ ด้วยความที่ นิ่งๆของเขาชอบ คือถ้าคุณใจร้อนนะคะ ถ้าใจร้อนหรือว่ามีประเด็นทะเลาะกันเนี่ยนะคะ เกิดขึ้น เขาจะต้องนิ่งแน่นอน นิ่งมากๆ แต่ถ้ามีความดุก็คงจะดุคุณด้วยนะคะ อาจจะมีการดุหรือว่าอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างที่บอกมั่งคั่งร่ำรวย หรือว่าระดับเศรษฐี ผู้ ผู้บริหาร คนมี มีอสังหาริมทรัพย์แบบนี้นะคะ นักธุรกิจการจัดการ การตลาดแบบนี้มีหัวการคิดการค้านะคะ คือผ่านอะไรมาอย่างมากมายประสบความสำเร็จ หรือถ้าคนนี้ยังอายุไล่เลี่ยกันกับคุณแสดงว่าเขาต้องการที่จะแข่งขันกับตัวเอง หรือว่าต้องการที่ประสบความสำเร็จเป็นระดับผู้นำที่ยิ่งใหญ่ หรือว่าประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินในชีวิตของเขานะคะ พลังงานคนกองที่สามค่ะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ